ครับ
พี่น้องครับผม รังใหญ่มาก
ฮังใหญ่มาก
รังใหญ่มาก มิ้มหั่งนี่พี่น้อง มิ้มแฝด สองหั่ง สองหั่งหมายความว่าพี่น้อง
เห็ดไผ่แบะคือยังยังหัน
ฮะ
เห็ดไผ่แบะคือยังอีหยังนี่
ไปแบะเคียงพี่น้องเคียงพี่น้อง
<laughs> นี่คืออะไร
<laughs> เดี๋ยวค่อยย้าย
ไป นี่ครับ ตอนนี้ลุงสมชายเพิ่นกำลังพ่นสมุนไพรครับ
ลองเป่าสมุนไพร
เป่าสมุนไพร ครั้งนี้ใช้เวลาประมาณจัก 3 ชั่วโมงครับ
3 ถึง 4 ชั่วโมง
<laughs> ตัดอยู่สองคนครับ กับผมครับ ก่อนจีฟ้าครับ จากช่องไอเดนทินอีสานครับ มื้อนี้มานำเพิ่นครับ มาถือกล้องให้เพิ่น
มาเป็นมือกล้อง
มาเป็นมือกล้อง
บ่ได้จ้างเลย
บ่ได้จ้าง
พอบ่มีเงินสิจ้าง
เพิ่นว่าบ่มีเงินสิจ้างแล้วนะ มาถ่ายให้ฟรีๆ เพิ่นว่า สิว่าขาดทุนบ่ผมว่านี่
ขาดทุนก็ขาดบ่โดน ขาดมือเดียวนี่
<laughs> ขาดมือเดียว นี่ครับ เป็นน่าจะมิ้มแปลกที่สุดครับ เป็นมิ้มฝาแฝดแม่นบ่ลุง
มิ้มแฝด
มิ้มแฝด
มิ้มแฝด ทำไมไม่รู้แฝด
หัวหนามสิบ่ส่ำแขนนี่บ่
หนามส่ำแขนหมูผม
ครับ เดี๋ยวขึ้นเบิ่งกับลุงกันเลยครับ
เขาไม่ได้ดูจะเสียใจนะครับผมนี่
ไม่ได้ดูจะเสียใจเพิ่นว่า
เสียใจ
มิ้มฝาแฝด
มิ้มฝาแฝด
อันนี้มาไกลฮอดอำเภอโพนทรายครับ
มาไกล ครับ อำเภอมาพี่น้อง
<laughs> ข้ามอำเภอมา มาหามิ้มข้ามอำเภอ หวังว่าวันนี้คงไม่เจอ
ไม่เจอผีหลอกแน่นอน
ผีหลอก <laughs> เจอมิ้มก็พอ ลุงมาตีข้างหลังลุง ข้างหลังหนามกอครับ ข้างหลังกอเจียงเพียงได้ ตามแตกแทกคันลุงดึงมา
โอ้ มึง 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 มึง
แม่งครับ
สองดังพี่น้อง
ยังบอกผมว่าสองอัน สองอันอยู่นำกันตัว
นี่ครับผม
ป้าทีโท แม่งน้ำแตก
นี่นะครับ
นี่ครับ อยู่นำกันแปลกประหลาดที่สุดเลยครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นี่ครับ ฮังแรก แต่ว่ามีฮังเดียว เราอยู่นำกันสองฮังครับ ติดกัน
เดี๋ยวก่อนเนี่ย
ไปแล้วครับ
เดี๋ยวครับผม
ประหลาดที่สุดในโลกครับ
สองรังพี่น้อง ประหลาดที่สุดในรอบปี 2566
ตั้งแต่เกิดมาครับ
ก็เกิดมาอายุ 13 ปี เฮ้ย พี่น้องว่าแม่นครับ เท่าไหร่ปีแล้วเหรอ
78
78 โอ้ พี่น้อง
<laughs> ผมบ่หัวอยู่ลุง
58 ครับผม
นี่ครับ อยู่นำกันครับ ติดกันเลย เป็นฮังเดียวกัน
นี่นะครับผม
มิ้มฝาแฝดครับ
ภาพไม่ได้ตัดต่อเนาะ
ไม่ได้ตัดต่อครับ
เอาถ้าดูเจ้าหน่อยนะ ถ้าดูหันนะหันเลย เดี๋ยวว่า ไอ้นี่นะ เทิง เทิง เดี๋ยวผม นี่นะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับผม
มิ้มฝาแฝดครับผม
มิ้มฝาแฝด
ไป
สวัสดีครับ